สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่อง YouTube นะครับออนซอนถิ่นอีสานนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้นะครับแอดเดินทางครับมาตามแนวทางครับลุงหมาน นะครับ ลุงหมานนะครับ เป็นสูตรคำนวณที่แม่นมากนะครับ ลุงหมานก็เข้ามาติดต่อกันหลายงวดแล้วครับ ผม สำหรับแนวทางของลุงหมานนะครับ ในงวดวันที่ 16 เมษายน 2565 ว่าจะได้เป็นตัวไหนกันนะครับสำหรับลุงหมานนะครับ สูตรนะครับคำนวณนะครับ วิ่งก็ไม่เคยหลุดนะครับสำหรับลุงหมานนะครับ งวดที่ผ่านมาก็เข้า นะครับ งวดที่ผ่านมาก็เข้า 81 นะครับ เข้าเป็นตัวกลับนะครับสำหรับลุงหมาน นะครับพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับฝากนะครับวันนี้เรานะครับมาตามนะครับสำหรับแนวลุงหมานวันนี้เรามาตามให้กับ FC ทุกท่านแล้ว ที่รอติดตามนะครับ แนวทางของลุงหมานนะครับ วันนี้มาที่วัดนะครับ วัดบ้านนาลุ่งนะครับ วัดบ้านลุงหมานเองนะครับ ผมก็เป็นวัดใหญ่วัดโตนะครับ ผม นะครับสำหรับลุงหมานก็มานะครับอยู่ที่วัดนะครับ ผมสำหรับลุงหมาน เดี๋ยวรอนะครับ เข้าไปติดตามนะครับ แนวทางของลุงหมานนะครับ ว่าวันนี้นะครับลุงหมานจะให้เป็นตัวไหนกันนะครับ ผมเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับหนึ่งกดติดตามนะครับ ผมฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับครับสำหรับแนวทางลุงหมานวันนี้นะครับ ในงวดวันที่ 16 จะเป็นตัวไหนกันนะครับ ผมเดี๋ยวไปติดตามกันเลยนะครับ ลุงหมานสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับผมครับผม
ลุงหมานสวัสดีครับผมสวัสดีครับ จุดธูปจุดเทียน
ครับผมขออนุญาตจากพ่อแก่แม่แก่
บอกกล่าว บอก
อยู่ในสถานบริเวณวัดทุ่งสว่างนาลุ่งครับ
ครับผมบอกพ่อแก่แม่แก่เนาะ
ครับผม
นะครับมื้อนี้ลุงหมานนะครับเราเตรียม นะครับ แนวทางให้กับ FC ทุกท่านเด้อนะครับรอติดตามกันนะครับลุงหมานว่าจะให้โชคเป็นตัวไหนกัน สำหรับในงวดที่ผ่านมาลุงหมานก็ เข้านะแม่นบ่ครับ
ครับผมเขาตัวกลับครับผม
เข้าเป็นตัวกลับ
ครับเลขวิ่งเขากับ8บน
ก็ถือว่า วิ่งเข้า8บน
ครับผม
นะครับสำหรับเด็กวิ่งลุงหมานก็บ่พลาดนะเนาะ
ครับ
บ่พลาดนะครับ เข้าอยู่ตลอดนะครับ ผมสำหรับลุงหมาน นะครับ มีสายเข้าอีกแล้ว
แอดมินคนปักสร้าง อ้าย พองพองแล้วก็ สุรินทร์
คนสุรินทร์ทีวี
คนสุรินทร์ทีวีครับและขอ
ครับ
FC ทุกคนที่ติดตาม
ครับ
มื้อนี้ครับผม ครับผม
ครับผมสำหรับในวันที่ 16 เมษายน 2565 ลุงหมานคำนวณไว้เรียบร้อยแล้วบ่ครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
ครับผม
ครับผม
ครับสำหรับในวันที่ผ่านมาก็ถือว่าเขานะครับลุงหมานเนาะ
ครับ
เขาเป็นตัวกลับ
เขาเป็นตัวกลับครับผม
เขา81มาครับ
ครับเขา81เขา18
เขา18
ครับลุงหมานให้ 81ครับ
18ก็ถือว่าตรงๆตัว
ครับผมแล้วก็เลขวิ่ง
เลขวิ่ง8เอาสติเก่าเบิ่ง
ครับสถิติเก่าเนาะครับสำหรับลุงหมาน
ครับ ครับ สติเก่าครับผม
นะครับ
ครับ
นี่อันนี้
สติเก่าที่ผ่านมา
ลุงหมานให้วิ่ง8บน6ล่างนะครับในงวดที่ผ่านมาเนาะ
ครับ
นะครับก็เข้า8 8 1 8 1แต่ว่าเป็นบนเนาะ
ครับเป็นบน
เป็นบนแต่ว่าออก18ล่างไม่มาครับ
18บนครับ
18บน
ครับผม
นะครับ618นะครับในงวดที่ผ่านมา
ครับ
สำหรับในงวดอันนี้คือสถิติเก่าเด้อนะครับที่ทุกท่านให้ดู
ในตารางก็เนี่ยในตารางก็มีอยู่
อ๋อในตารางให้เนาะ
ตารางมันก็มีคือกัน แต่ว่าให้ล่าง61แต่ว่า6ไปหลักร้อย
ครับ
เป็นหลักร้อย
ครับผมสำหรับในงวดวันที่16 เมษายนนะครับผมลุงหมาน
ครับ งวดที่จะถึง
ครับ
งวดประจำวันที่16 เมษาย
ครับ
น ลุงหมานให้วิ่งบน9วิ่งบน9
งวด
วิ่งบนเก้า
วิ่งล่าง5
ครับ
ครับผม จับคู่95บน90 97 3ตัว295 695 290 690
ครับ
ครับผม
ล่างนะครับคุณลุงมา
ล่างให้วิ่ง5
ล่างให้5เนาะ
วิ่งให้5
ครับจับคู่
จับคู่56
56
50
50
57
57
ระวังกัน
ตัวกัน 70ครับ
70ครับ ตัวกันนะ
แล้วก็มีอะไรหลัก10
หลัก10
มี 9มี 3มี
มี 9มี 3ครับ
5หลักหน่วย มี6มี0มี7 มี
มี 1ครับ
1ครับสำหรับแนวทาง
คันว่า FC ต้องการขาลุงหมานจับให้บ่มักบ่ถือใจจับในตารางได้เลยครับ
ครับ จับในตารางนี้
จับในตารางได้ครับในตารางนะ
ครับ สำหรับ3ตัวบนลุงหมานให้มา
ครับผม
4ชุด4หางนะครับเน้นไปที่9หลัก10เนาะ
ครับผม
ครับเน้น9หลัก10 295 695 290
ระวังน้ำออกนะครับ
690นะครับสำหรับลุงหมานนะครับ3ตัวให้มา4ชุดเน้น295กับ290นะครับสำหรับลุงหมาน3ตัวบนนะครับ สำหรับ2ตัวบนนะครับ ลุงหมานให้มา3ชุด3หางก็คือ95 90 97เน้นไปที่95กับ90นะครับสำหรับแนวทางลุงหมาน ล่างนะครับเน้นไปที่5วิ่ง5นะครับจับคู่ให้3ชุด3หางนะครับแค่3ชุดเองนะครับผมวันในวันที่16นะครับให้56 50 57กัน70นะครับสำหรับแนวทางลุงหมานในงวดวันที่16เมษายน2565นะครับ ครับ
แต่ลุงหมานขอฝากกลางไว้ตัวหนึ่งนะครับตัวกัน70ระวัง
70ระหว่าง 70
ตัวอันตราย งวดนี้
ตัวอันตรายใช่ไหมครับ
ครับผม
70นะครับ
งวดก่อนลุงกับกัน71นะครับ71ในรางกันบ่ครับผม
ครับผม
ครับสำหรับงวดก่อนของลุงกัน71เนาะครับเนาะนะครับก็มาลดแต้มเพิ่มแต้มนะครับก็วิ่งบนตัวเดียวคือ8นะครับกับมาเข้า81สำหรับลุงหมานนะครับงวดนี้ลุงหมานเพิ่มเข้ามาอีกเป็น9เด้อพี่น้องนะครับเป็น9นะครับวิ่งล่างงวดก่อนวิ่งล่างลุงหมานให้วิ่ง6นะครับสรุปก็คือข้างบนนะครับคล้ายๆเทียบเคียงกับงวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมาลุงหมานให้วิ่งบน8ในงวดนี้วิ่งบน
ครับ ครับ
9และงวดที่ผ่านมาลุงหมานให้วิ่งล่าง6ลดแต้มมา1ก็คือวิ่งล่าง5นะครับผมนะครับตัวเลขเทียบเคียงเด้อพี่น้องก็นำไปวิเคราะห์พิจารณาได้นะครับสำหรับแนวทาง
บน 9 ท่าน FC เคยติดตามลุงหมานระวังตัวเนี้ย ให้9ครับ5ตัวเนี้ยหลักร้อย5 5 9 7 5 9 7 5 9 7 5 9 0 5 9 5ระวัง
ให้ระวังเด้อครับพี่น้อง
ให้ระวัง หลัก5อาจจะไปหลักร้อยได้โบแน่
ครับ
คันหาไปหลักร้อยก็แตก3โตตรงเลย คำว่า3โตตรงกับ3ตัวโตดนะครับผมถ้าหลัก5เข้าไปอยู่ที่หลักร้อยนะครับท่านผู้ชม
แมน งวดที่ผ่านไปอ่ะให้บน8ให้ล่าง6
แต่ว่าหก
6 1 บ่ออก
ครับ
มันไป6เป็นหลักร้อย
เป็นหลักร้อยบน
เป็นหลักร้อยบนมันนะ6 1 8เนี่ย
เป็นแนวทางเด้อครับท่านผู้ชมนะครับผมหลัก10ลุงหมานก็ยังคงยืนคือเก่าเด้อครับเด้อนะครับแต่หลักหน่วยนี่ค่อนข้างที่จะเพิ่มโตเข้ามาอีกนะครับจากแตะกอนก็ให้3หลักเนาะ
เป็นแนวทางครับ ยืนอยู่คือเก่าหลักสิบครับ
ครับ
นะครับหลักหน่วยลุงหมานก็ให้ยืนเข้ามานะครับผมนะครับเป็น4นะครับเป็น4โตนะครับสำหรับลุงหมานนะครับพี่น้องเฮาท่านใดที่ชอบนะครับก็วิเคราะห์พิจารณาเด้อนะครับวิเคราะห์พิจารณานะครับสำหรับแนวทางของลุงหมานงวดวันที่16เมษายน65นะครับผมนะครับ
ลุงหมานบ่วงกลมให้คือเที่ยวที่แล้วบ่ครับ
ลุงหมานวงกลมให้บอกให้ขีดเอานี่ครับ
อ๋อขีดข้างล่างเอา
ขีดข้างหลังครับ
ถ้า
โอ้
แต่บางครั้ง
ขีดสองขีด มีขีดขีดหนึ่งกับขีดสองขีด
ครับผม บางครั้งตัวขีดเนี่ยคือตัวชอบของลุงหมานเอง
อ๋อครับ
บางครั้งว่าแต่ FC ถ้าติดตามของลุงหมานปั๊บถ้าบ่ชอบในตัวขีดเอาตัวบ่ขีดก็ได้
เด้อครับพี่น้องนะครับตัวขีดของลุงหมานก็ กำลังสิเห็นนี่เนาะ95นะครับท่านผู้ชม
2 2 9 5 6 9 5 2 9 0 6 9 0
ตัวขีดนะครับ
ตัวขีดสองตัวก็มีอยู่95กับ90เนาะ
ครับผม
บนส่วนล่างก็คือมี50กับ57คือตัวที่ลุงหมานชอบชอบที่สุดก็คือ70หมดลุงหมานล่าง
ครับ คือนี่เป็นตัวระวัง
ตัวระวัง
ครับตัวระวัง ถ้าชอบที่สุดคือ757ล่างแต่ตัวระวังคือ 70ตัวระวัง
อ๋อครับ ตัวในตารางนี่คืออหยังลุงหมานนะผมบ่ฮู้
ตัวในตารางเนี่ยเลขที่ตั้งหลักเลขที่จะเกิด
เลขที่จะเปิด
เลขที่เกิด เลขสิเกิดอ่ะ
อ๋อครับ
หลักสิบ
หลักสิบและหลักหน่วย
อ๋อครับแล้วพวกในหลักนี่มาจับใส่กัน
ครับผมแทนครับผม
อ๋อครับลุงหมาน
คือว่า9หลักสิบคือ9 3 5คือลุงให้9เป็นตัวเด่นบน
ครับ
เป็นตัวเด่นบน หาหลักสิบนี่ตัวเนี้ยเป็น5เป็นล่าง กัดออกมาแล้วก็จับคู่อยู่ในนี้ไขว้คู่
อ๋อ จับไขว้กัน
จับไขว้กันไฟมัก 3 เล่น30ก็ได้36ก็ได้96ก็ได้แล้วแต่ชอบ
อยู่ ในตารางครับ อ๋อ
แต่ในลุงหมานยังชอบคือในอยู่ในตารางที่เขียนให้ซ้ำเนี่ย ในตารางนะคัดลองออกมาแล้วเหลือซ้ำนี้
ครับลุงหมาน แน่เนาะ
อ่ะครับผมสุดท้ายนะครับลุงหมานฝากไปถึง FC นะครับที่รับชมทางหมานครับ
ลุงหมานขอสวัสดีตอนท้ายสุด และผู้ FC ที่ติดตามลุงหมานขอให้ไปเบิ่งมือนี้ ได้โชคได้ลาภกันทุกผู้ทุกคน ให้มีความสุข อย่ามีความทุกข์ความเจริญรุ่งเรืองไปยิ่งยิ่งขึ้นไปครับผมครับผมครับครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวไปสิ